สวัสดีค่ะ Toyota ท้ายโด่งนะคะ รถสวยๆยังอยู่นะคะ รถบ้านแท้เลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สนะ สีสันรอบคันยังดูสวยนะคะ ยังดูเงาอยู่นะคะตำหนิแค่ตรงกันชนด้านหน้าแค่นั้นเองนะคะ การใช้งานดีนะคะ เครื่องดีแห้งๆเลยนะคะ รถบ้านแท้เลยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ ราคานี้เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ 42 ใบเทานะคะ รถสีบรอนซ์เงินนะคะ ภาษี 67 สิงหานะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆ ระบบไฟออกครบหมดทุกจุดนะคะ ขับขี่ทางไกลได้สบาย ความร้อนปกตินะคะ ใจทักมาโทรมาได้นะคะ รถอยู่ขอนแก่นค่ะ คอนโซลสวยเลยนะคะ กว้างขวางดีนะคะ Toyota ท้ายโด่งนะคะ ไปกันได้หลายคนนะคะ เครื่องเดิมนะคะ 1,600 นะคะ 1,600 เครื่องเดิมเกียร์ธรรมดานะคะ เล่มเอกสารครบทุกอย่างนะคะ ไปใช้งานได้เลย ขับส่งได้นะคะ ขับส่งได้ทั่วไทยนะคะ คิดค่าส่งตามระยะทางนะคะ สนใจทักมาโทรมาถามได้นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ